แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คำสำหรับวิดีโอ YouTube โดยไม่มีหัวข้อไม่มีชื่อฉากและใช้ชื่อช่อง Mk Auto review ตามที่คุณต้องการเนื้อหาครอบคลุมทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาขายของรถยนต์ MPV รุ่นนี้ในปี สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Mk Auto review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์แบบ MPV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอีกรุ่นหนึ่งในประเทศไทยด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยฟังก์ชันครบใช้งานได้หลากหลายและราคาที่จับต้องได้ง่ายรถรุ่นนี้คือ Mitsubishi Xpander รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งในโฉมล่าสุดนี้ได้รับการอัปเกรดให้ดูหรูขึ้นแข็งแรงขึ้นและยังคงไว้ซึ่งความคุ้มค่าที่หลายคนชื่นชอบ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์ที่ดูแข็งแรงและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ดีไซน์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ถูกขยายให้กว้างขึ้นพร้อมตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมเงางามเสริมลุคความพรีเมียมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ถูกติดตั้งแยกจากไฟ Daytime Running Light ทำให้การส่องสว่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกสภาพอากาศ ด้านหน้ารถยังมีเส้นสายที่ชัดเจน ฝากระโปรงหนาให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ด้านข้างมีเส้นคมที่พาดผ่านจากไฟหน้าไปถึงไฟท้าย ช่วยเสริมมิติให้ตัวรถดูยาวขึ้น กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูและดูทันสมัย ด้านหลังรถมีการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวด้วยไฟท้ายเลดรูปตัว L แบบใหม่ที่พาดยาวไปจนถึงฝากระโปรงหลัง เพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางคืน กันชนท้ายขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมแถบโครเมียมแนวนอนช่วยให้รถดูมั่นคงขึ้น ฝากระโปรงท้ายเปิดได้กว้างและมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม มิติตัวรถมีความยาว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในกลุ่ม MPV ช่วยให้การขับผ่านถนนครุขระหรือจุดที่มีน้ำท่วมขังเป็นไปอย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความเรียบหรูแบบมินิมอลพร้อมวัสดุคุณภาพดีในทุกจุดที่สัมผัส คอนโซลหน้าตกแต่งด้วยลายไม้และโครเมียม พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานได้ลื่นไหลและตอบสนองเร็ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบ สาม ก้าน พร้อมปุ่มควบคุมระบบเสียงโทรศัพท์และ Cruise Control เบาะนั่งทั้ง สาม แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คนเบาะคนขับปรับระดับได้หลายทิศทาง พื้นที่นั่งแถว สอง สามารถเลื่อนหน้าหลังและพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ส่วนแถว สาม สามารถพับแยกแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย วัสดุหุ้มเบาะเป็นหนังสังเคราะห์แบบนุ่ม รองรับสรีระได้ดีแผงประตูตกแต่งด้วยหนังและพลาสติกนุ่ม มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกแถวและระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลที่ให้ความเย็นทั่วถึง ห้องโดยสารยังเงียบขึ้นกว่ารุ่นก่อนจากการเพิ่มวัสดุกันเสียงรอบคัน ระบบเครื่องเสียง หก ลำโพง ให้เสียงชัดเจนเพียงพอต่อความบันเทิงระหว่างเดินทาง มีช่องเก็บของหอลายจุดทั้งคอนโซลหน้า ถาดใต้เบาะและช่องเก็บของใต้พื้นห้องสัมภาระ ทำให้ใช้งานได้สะดวกในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ ทางด้านสมรรถนะ Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร DOHC MIVEC ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าให้การควบคุมง่าย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเป็นแบบ torsion beam ปรับจูนให้เหมาะสมกับการบรรทุกและผู้โดยสารเต็มคัน ให้ความมั่นคงแม้ขับบนถนนขรุขระ พวงมาลัยพาวเวอร์แบบไฟฟ้า อี พี เอส ช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำในทุกความเร็ว วงเลี้ยวแคบเหมาะกับการขับในเมือง การตอบสนองขณะเร่งแซงถือว่าอยู่ในระดับที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และยังคงความนุ่มนวลสไตล์รถครอบครัว อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่โดยทางมิตซูบิชิยังเคลมว่าระบบใหม่ช่วยลดมลพิษและรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ อีกด้วย ระบบความปลอดภัยของ Xpander ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดให้ครบถ้วนมากขึ้น ทั้งระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ เอ เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ กล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดถุงลมนิรภัยคู่หน้า และโครงสร้างตัวถังนิรภัย Rise Body ในรุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง ระบบเตือนแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเดินออกจากรถ ระบบ Immobilizer และกุญแจแบบ keyless พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ อีกจุดเด่นของ Xpander คือระบบช่วงล่างที่ยกสูงมากกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน ทำให้มั่นใจเวลาเจอน้ำท่วมหรือต้องขับผ่านทางลูกระนาดหรือเส้นทางลูกรัง ระบบเบรกและความมั่นคงของรถได้รับคำชมจากผู้ใช้งานจริงในหลายประเทศว่าเกาะถนนดีเกินความคาดหมายสำหรับรถในระดับราคานี้ ในด้านราคาจำหน่าย Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นหลักคือรุ่น จี แอล เอส ซี วี ที และรุ่น จี ที Premium ซี วี ที โดยราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ติดตั้ง ราคานี้รวมแพ็กเกจรับประกันคุณภาพ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และศูนย์บริการ Mitsubishi ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ทำให้เจ้าของรถอุ่นใจได้ในระยะยาว Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถ เอ็ม พี วี ที่ครองใจผู้ใช้งานชาวไทยได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยดีไซน์ที่ล้ำยุคภายในกว้างขวางฟังก์ชันครบถ้วนสมรรถนะที่มั่นใจได้ และราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันเดินทางไกลหรือเป็นรถครอบครัวก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีในทุกมิติ หากคุณกำลังมองหารถ เอ็ม พี วี ที่ใช้งานง่ายไม่จุกจิกดูดีทั้งภายนอกและภายในและมีความคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามและอาจเป็นคำตอบที่ลงตัวสำหรับทุกการเดินทางของคุณในปีนี้ ทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบเต็มของ Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก จากพวกเราที่ Mk Auto review หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ หากคุณต้องการสคริปต์เวอร์ชันภาษาอังกฤษ หรือเวอร์ชันแบ่งตามฉากพร้อมเสียงบรรยาย บอกผมได้เลยครับยินดีช่วยจัดทำเพิ่มเติมให้ครับ